อันว่าอธิบายในปัญหาทั้งหลายสี่เหล่านั้นนี้ จริงอยู่อันว่าอาหารอันบุคคลพูดถึงแล้วซึ่งความหิว บริโภคแล้วกำจัดแล้วซึ่งความหิวแห่งบุคคลนั้น ย่อมนำมาซึ่งเวทนาอันสบาย ครั้นเมื่อเวทนาอันสบายเกิดขึ้นอยู่แก่บุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งสุขเพราะการบริโภคซึ่งอาหารอันว่าความถึงพร้อมแห่งวรรณะในสรีระย่อมมี อันว่าเวทนาย่อมนำมาซึ่งรูปด้วยประการฉนี้ ก็อันว่าบุคคลผู้ถึงแล้วซึ่งสุข เป็นผู้มีความสุขและความโสมนัสอันเกิดขึ้นแล้วด้วยอำนาจแห่งรูปอันเกิด ขึ้นแต่อันเกิดแต่อาหาร เป็น นอนอยู่หรือหรือว่านั่งอยู่ด้วยความคิดว่า ในการนี้อันว่าความเบาใจเกิดแล้วแก่เราดังนี้ย่อมได้เฉพาะซึ่งผัสสะอันสบาย ครั้นเมื่อปัญหาทั้งหลายสี่เหล่านี้อันพระสารีบุตรแก้แล้วอย่างนี้ อันว่าสามเณรบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์กับปฏิกับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย แม้อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วกับพระเถระว่า ดูก่อนสารีบุตรอันว่าเธอจงไปอันว่าเธอจงให้ซึ่งภัตแก่สามเณรของเธอดังนี้ อันว่าพระเถระไปแล้วเคาะแล้วซึ่งประตูอันว่าสามเณรออกไปแล้วรับแล้ว ซึ่งบาตรจากมือของพระเถระวางไว้แล้วณ ที่สุดแห่งหนึ่ง พัดแล้วซึ่งพระเถระด้วยขั้วแห่งตาล ครั้งนั้นอันว่าพระเถระกล่าวแล้วกะสามเณรนั้นว่า ดูก่อนสามเณรอันว่าเธอจงกระทำซึ่งกิจด้วยพัดดังนี้ อันว่าสามเณรถามแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็อันว่าท่านเล่าดังนี้ อันว่าพระเถระกล่าวแล้วว่าอันว่ากิจด้วยพัดอันเรากระทำแล้วอันว่าเธอจงกระทำเถิดดังนี้ ประโยคเก็งที่สิบหน้าสามสิบเจ็ด อันว่าเด็กผู้มีการฝนเจ็ดบวชแล้วเป็นเช่นกับด้วย ดอกปทุมอันแย้มบานแล้วในขณะนั้นเป็นบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์ในวันที่แปด นั่งพิจารณาอยู่แล้วซึ่งการเป็นที่ใส่เข้าซึ่งพัด ได้กระทำแล้วซึ่งกิจด้วยพัด ในการแห่งบาทอันสามเณรนั้นล้างแล้วเก็บไว้แล้วอันว่าเทพบุตรชื่อว่าจันทร์ปล่อยแล้วซึ่งมณฑลแห่งพระจันทร์ อันว่าเทพบุตรชื่อว่าสุริยะปล่อยแล้วซึ่งมณฑลแห่งพระอาทิตย์ อันว่าท้าวมหาราชทั้งหลายสี่ปล่อยแล้วซึ่งการอารักขาตลอดทิศสี่อันว่าท้าวสกะผู้พระราชาแห่งเทพ ทรงปล่อยแล้วซึ่งการอารักขาณที่เป็นที่ชักอันว่าพระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยแล้วไปแล้วจากที่อันเป็นถ้ำกลาง อันว่าภิกษุทั้งหลายยกโทษแล้วว่าอันว่าเงาเป็นธรรมชาติมีประมาณยิ่งเกิดแล้วอันว่าพระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยแล้วไปจากที่อันเป็นถ้ำกลาง